ไม่ใช่ทุกคนจะกล้าเผชิญหน้ากับความเงียบไม่ใช่ทุกคนจะทนได้กับการไม่มีใครอยู่ข้างๆและยิ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้จักการอยู่คนเดียวอย่างสง่างามได้เพราะความโดดเดี่ยวมักถูกตีความว่าเป็นความล้มเหลวเป็นความน่าเวทนาเป็นช่วงเวลาที่คนอื่นละทิ้งเราไปจึงไม่แปลกที่คนส่วนใหญ่ จะพยายามวิ่งหนีจากมันพยายามไขว่คว้าหาผู้คนบทสนทนาเสียงหัวเราะหรือแม้แต่ความวุ่นวายบางอย่างเพื่อกลบเกลื่อนเสียงภายในตัวเองแต่ความจริงแล้ว การอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเลยหากคุณเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้เป็นและเมื่อคุณทำได้ คุณจะค้นพบความอิสระที่ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้มอบให้คุณได้การอยู่คนเดียวไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่มันคือช่วงเวลาของการฟื้นฟูมันคือห้องเงียบๆที่เราจะได้ฟังเสียงภายในจิตใจของตัวเองอย่างแท้จริงคนที่ไม่เคยอยู่คนเดียวได้ก็ไม่เคยรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง เพราะเมื่อเราใช้ชีวิตรวมกับผู้อื่นมากเกินไปเสียงของคนอื่น จะเริ่มกลบเสียงของเราเราอาจหลงทางในความคาดหวังของผู้อื่น หลงในเป้าหมายที่ไม่ใช่ของเราและสุดท้ายเราก็อาจจะลืมไปด้วยซ้ำว่าตัวเราคือใคร ความโดดเดี่ยวมีพลังในตัวของมันเองถ้าเราใช้มันอย่างถูกต้องมันสามารถกลายเป็นห้องสมุด แห่งปัญญากลายเป็นเวทีของการสะท้อนใจและกลายเป็นห้องฝึกของความมั่นคงภายในความเงียบที่หลายคนกลัวอาจกลายเป็นเสียงที่ให้คำตอบกับชีวิตที่เราตามหามานานคนที่ฝึกอยู่คนเดียวได้คือคนที่สามารถยืนอยู่บนโลกได้อย่างมั่นคงแม้วันหนึ่งไม่มีใครอยู่ข้างๆเขาก็ไม่ล้มเพราะเขารู้จักตัวเองดีพอเขารู้วิธีเดินต่อไปอย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องอาศัยแรงผลักดันจากภายนอก ในยุคที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันตลอดเวลาการอยู่คนเดียวกลายเป็นสิ่งที่คนทำได้น้อยลงผู้คนกลัวความเงียบมากพอๆกับกลัวการถูกลืมเราอยู่ในโลกที่เสียงแจ้งเตือนแทบจะไม่หยุดพักเรารู้สึกว่า ต้องตอบสนองต้องมีส่วนร่วมต้องอัปเดตชีวิตต้องรับรู้ทุกอย่างทันทีและเมื่อไม่มีสิ่งเหล่านั้น เรากลับรู้สึกเหมือนตัวเองไร้ค่าทั้งที่ความจริงแล้วมันคือโอกาสที่ดีเยี่ยมในการพาตัวเองกลับมาอยู่ในความสงบ และพัฒนาใจให้เข้มแข็งขึ้นอีกระดับ การฝึกฝนทักษะการอยู่คนเดียวไม่ใช่การตัดขาด จากสังคมไม่ใช่การปฏิเสธผู้คนแต่คือการสร้างเสริมความมั่นคงภายในให้แข็งแรงพอที่จะไม่ต้องพึ่งพาภายนอกตลอดเวลาคนที่กล้าอยู่คนเดียวได้คือคนที่มีต้นทุนทางจิตใจที่มั่นคงกว่าคนอื่นเขาไม่ต้องการคำยืนยันจากใครว่าเขามีค่าเพราะเขารู้มันด้วยตัวเองและเมื่อถึงเวลาที่เขาจะใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเขาจะทำด้วยหัวใจที่เต็มไม่ใช่หัวใจที่กลมโบรอการเติมเต็ม การอยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพคือการมองโลกจากภายในไม่ใช่ภายนอกมันคือการกล้าทบทวนชีวิตของตัวเองยอมรับจุดแข็งและจุดอ่อนมองความผิดพลาด โดยไม่หลบหน้าและเรียนรู้จากมันอย่างซื่อสัตย์นี่ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนกล้าทำเพราะการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องสบายแต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้มันจะกลายเป็นหนึ่งในทักษะสำคัญที่สุดที่พาคุณไปได้ไกลกว่าคนอื่น โลกใบนี้ไม่มีอะไรมั่นคงเท่ากับตัวเราเองถ้าคุณยังต้องการใครสักคนอยู่เสมอเพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่าแสดงว่าคุณยังไม่รู้จักตัวเองพอ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณสามารถอยู่เงียบๆได้ทั้งวันอยู่กับความคิดอยู่กับการเขียนการอ่านการสะท้อนใจ โดยไม่รู้สึกเหงานั่นแปลว่าคุณเริ่มเป็นอิสระแล้ว ทักษะนี้ไม่มีโรงเรียนไหนสอนไม่มีใบประกาศนียบัตรไหนให้แต่มันคือทักษะที่สำคัญที่สุด ในชีวิตเพราะวันหนึ่งคนทุกคนต้องอยู่คนเดียวจะด้วยความจำเป็นหรือจากความเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็ตาม และถ้าคุณไม่เคยฝึกมาก่อน คุณจะรับมือกับมันไม่เป็นเลย แต่ถ้าคุณฝึกจนเชี่ยวชาญคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวกับความเปลี่ยนแปลงใดๆในโลกเพราะคุณมีตัวเองเป็นที่พักพิงที่มั่นคง การอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่คือสิ่ง ที่ควรถูกฝึกฝนอย่างตั้งใจเพราะคนที่อยู่คนเดียว เป็นไม่ใช่คนที่แค่ใช้เวลาโดยไม่มีใครแต่คือคนที่รู้จักใช้เวลานั้น เพื่อพัฒนาชีวิตตัวเองคนที่อยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพจะใช้มันเป็นเวทีของการเติบโตไม่ใช่การจมอยู่กับความเศร้าเหงาความแตกต่างเล็กๆนี้เองที่ทำให้บางคนก้าวไปข้างหน้าได้ในช่วงที่เงียบที่สุดของชีวิตขณะที่อีกคนกลับจมลงเรื่อยๆท่ามกลางความเงียบเดียวกัน คนเรามักมองว่าความสัมพันธ์คือคำตอบของความสุขแต่ในความจริงความสัมพันธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นคนที่ดีพอเสียก่อนหากเรายังไม่เข้าใจตัวเองไม่รู้จักตัวเองยังสั่นคลอนจากคำพูดของคนอื่น ยังต้องการคนมารับรองคุณค่าให้เราอยู่เสมอแล้วจะเกิดความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้อย่างไร คนที่อยู่คนเดียวเป็นจะไม่หวั่นไหวกับคำว่า ไม่มีใคร เพราะเขามีตัวเองอยู่แล้วเขาไม่ต้องไขว่คว้าความรักจากภายนอกเพราะเขาได้ฝึกที่จะรักตัวเองอย่างลึกซึ้งจากภายในมาแล้ว สิ่งที่ทำให้คนอยู่คนเดียวไม่ได้มักไม่ใช่เพราะเขาไม่ชอบความเงียบแต่เพราะเขาไม่ชอบสิ่งที่อยู่ในใจเขาเมื่อมันเงียบต่างหากเรามักเจอความคิดลบของตัวเองความผิดพลาดในอดีต หรือความรู้สึกต่ำต้อยในใจเราและเราก็พยายามหนีจากมันโดยการหาคนมาอยู่ด้วยหางานมาให้ยุ่งหาความวุ่นวายมาเป็นเกราะกำบังเราลืมไปว่าความกลัวที่แท้จริงนั้นซ่อนอยู่ภายในและถ้าไม่เคยกล้าเผชิญหน้าเราก็ไม่มีทางเอาชนะมันได้เลย การฝึกอยู่คนเดียวเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น การไปดูหนังคนเดียว การนั่งร้านกาแฟเงียบๆคนเดียว การไปเดินเล่นคนเดียว โดยไม่ต้องรีบร้อน หรือทำอะไรเพื่อให้ดูไม่เหงามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำเพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นแต่มันคือบทพิสูจน์ใจเราต่างหากว่า เราสามารถอยู่กับตัวเองโดยไม่รู้สึกขาดหรือด้อยค่าถ้าเราทำแบบนี้ซ้ำๆจากความไม่ชินก็จะกลายเป็นความชินและจากความชินก็จะกลายเป็นความสบายใจในที่สุด แต่การอยู่คนเดียวไม่ใช่แค่การใช้ชีวิตลำพังมันคือการฝึกให้ใจเรามีระเบียบมีวินัย และกล้าตัดสินใจ โดยไม่ต้องรอฟังเสียงจากภายนอกทุกเช้าที่คุณลุกขึ้นมา โดยไม่มีใครคอยปลุกคอยผลักดันคอยชี้ทางนั่นคือการฝึกใจให้แข็งแกร่งทุกคืนที่คุณนั่งเงียบๆทบทวนชีวิตตัวเอง โดยไม่มีใครปลอบนั่นคือการฝึกจิตให้มั่นคง เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ต้องรับผิดชอบชีวิตเราก็คือตัวเราเองทั้งหมด ในความเงียบคุณจะเริ่มฟังเสียงของความจริงเสียงของความต้องการที่แท้จริงเสียงของสิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่สิ่งที่โลกอยากให้คุณทำคุณจะเริ่มเห็นแผลในใจที่คุณเคยมองข้าม และเริ่มเยียวยามันอย่างตั้งใจคนที่อยู่คนเดียว เป็นจึงไม่ใช่แค่คนที่ใจแข็งแต่คือคนที่ใจอ่อนโยนกับตัวเองอย่างลึกซึ้งเขาไม่กลัวที่จะรู้ว่าตัวเองยังบกพร่องเพราะเขาไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเขาแค่อยากพัฒนาให้ดีกว่าเมื่อวานนี้ก็พอ เราทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญชีวิตลำพังไม่ว่าจะด้วยความจำเป็นหรือด้วยการเลือกเอง และถ้าเราไม่ฝึกฝนทักษะนี้เราจะตกใจและล้มลงเมื่อวันนั้นมาถึงแต่หากเราค่อยๆสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองอยู่เสมอการอยู่คนเดียวก็จะกลายเป็นเหมือนการพักใจมากกว่าจะเป็นความทรมานทุกครั้งที่คุณใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองคุณกำลังต่อเติมความมั่นคงให้ชีวิตโดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว เมื่อเราฝึกทักษะการอยู่คนเดียวจนชำนาญชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเราจะเลิกหวังว่าคนอื่น จะต้องอยู่กับเราเสมอเลิกคาดหวังให้ใครเติมเต็มเลิกกังวลว่าถ้าคนนี้ไม่รักเราเราจะเป็นอะไรไปเพราะเรามีตัวเองเป็นฐานรากที่มั่นคงคนที่ไม่กลัวการอยู่คนเดียวคือคนที่เป็นอิสระ จากพันธนาการทางจิตใจเขาเลือกความสัมพันธ์จากความเต็มไม่ใช่จากความว่างเปล่าและนั่นทำให้ความสัมพันธ์ที่เขาสร้างขึ้นยั่งยืนและมีคุณค่ามากกว่า ชีวิตที่คุณสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างมีคุณภาพคือชีวิตที่คุณได้ครอบครองอิสรภาพอย่างแท้จริงไม่มีอะไรดีไปกว่าการตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ได้ผูกติดกับใครไม่ต้องรอคำชมจากใครไม่ต้องกลัวว่าถ้าคนนั้นเดินออกไปแล้วคุณจะอยู่ไม่ได้คุณยังคงยืนได้เดินได้สร้างได้เติบโตได้เพราะคุณรู้จักตัวเองดีพอและคุณเคารพในเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเอง การฝึกทักษะการอยู่คนเดียวให้เก่งอาจต้องใช้เวลาอาจมีน้ำตามีความไม่คุ้นชินมีช่วงเวลาที่อยากยอมแพ้แต่จงรู้ไว้ว่าทุกก้าวเล็กๆที่คุณเดินด้วยตัวเองมันจะกลายเป็นรากฐานของความแข็งแกร่งภายในที่ไม่มีใครพรากไปได้คนที่อยู่คนเดียว เป็นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ต้องการใครแต่เขาแค่ไม่จำเป็นต้องมีใครเพื่อให้ตัวเองมีคุณค่า วันหนึ่งเมื่อคุณสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างสงบเงียบโดยไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึกว่างเปล่าแต่กลับรู้สึกเติมเต็มรู้สึกได้ใกล้ชิดกับตัวตนมากขึ้นนั่นแหละคือจุดที่คุณได้ปลดล็อกพลังที่แท้จริงของชีวิตท่ามกลางโลกที่วุ่นวายการอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขคือสิ่งหายากและถ้าคุณมีสิ่งนี้ได้คุณจะเดินได้ไกลกว่าเดิมมาก อย่ารอให้โลกบังคับให้คุณอยู่คนเดียวแล้วคุณถึงจะเริ่มฝึกมัน แต่จงเลือกฝึกมันก่อนที่โลกจะบังคับคุณเพราะคนที่ฝึกก่อนคือคนที่พร้อมก่อนและคนที่พร้อมก่อนย่อมได้เปรียบในทุกสถานการณ์ของชีวิตฝึกวันนี้ใช้ได้ตลอดไปอยู่คนเดียวให้เก่งแล้วคุณจะไม่มีวันแพ้แม้จะเหลือแค่ตัวเอง